This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง people pleaser เราเคยคุยเรื่องนี้กันมาแล้วใน episode ต้องย้อนกลับไปไกลมากเลยคือ อี พี ตอนหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งชื่อตอนว่าคุณกำลังหมกมุ่นเกินไปกับการทำให้ทุกคนชอบอยู่หรือเปล่านะฮะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันอีกครั้งเพราะว่าเท่าที่เคยได้ยินมานะครับหมู่นี้มีคนมาพูดเรื่องนี้ให้ได้ยินมาปรึกษาบ่อยมากแล้วก็เป็นความคับข้องหงุดหงิดใจถามว่าหลายๆคนที่มาพูดคุยกันเนี่ยมีนะฮะส่วนใหญ่เลยด้วยซ้ำไปว่ารู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับแต่ว่าไม่สามารถจะหนีออกมาจากกับดักของตัวเองได้สักทีหนึ่งนะครับมาดูซิว่าคุณมีสัญญาณต่อไปนี้หรือเปล่ากับการเป็น people pleaser คือมันเป็นสิบข้อที่ได้มาจากบทความชื่อว่า ten signs you're trying too hard to please everyone trying too hard เคยได้ยินไหมจริงๆคำนี้มันน่าจะเป็นคำที่มัน positive นะฮะ try มันคือคำที่มันดูแล้วแบบเห็นความตั้งใจเห็นความทุ่มเทความพยายามนะครับแต่บางทีการ try too hard try hard ดีเนาะมันเหมือนแบบตั้งใจหนักมากแต่ว่า try too hard ตั้งใจมากเกินไปพยายามมากเกินไปที่จะให้ทุกคนชอบที่จะทำให้ทุกคนแฮปปี้หรือได้อย่างที่เขาอยากได้พอใจนะฮะสิบสัญญาณนี้ไม่ค่อย healthy เท่าไหร่ครับอันที่หนึ่ง you pretend to agree with everyone pretend to agree แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันไม่ดีเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้ agree แต่เราไม่กล้าบอกว่าเรา disagree เพราะว่า you just want people to like you you just want to be liked เราอยากให้คนชอบก็เลยไม่กล้าขัดเขาเออนี่คือกับดักแรกการคิดว่าถ้าเราไม่เห็นด้วยกับใครเขาจะไม่ชอบเราและเขาจะไม่พอใจซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องแคร์ขนาดนั้นก็ได้หรือมันมีวิธีที่จะ disagree ให้ความสัมพันธ์ยังดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากนะต้องรู้จักบอกออกมาว่าเราไม่เห็นด้วยยังไงโดยที่ใจเราก็ไม่เสียความสัมพันธ์ก็ไม่เสียด้วยนะครับอันที่สอง you feel responsible for how other people feel เรารู้สึกว่าความรู้สึกของคนอื่นเป็นความรับผิดชอบของเรา ฟังอีกทีดีๆนะฮะ เรารู้สึกว่าความรู้สึกของคนอื่น เป็นความรับผิดชอบของเรา เขาบอกว่า it's healthy to recognize how your behavior influences others มันก็เป็นเรื่อง healthy ดีนะ ถ้าเราจะตระหนักรู้ว่าทุกสิ่งที่เราทำหรือพูดจะมีผลต่อคนอื่นนะครับ But thinking you have the power to make someone happy is a problem. ฟังอีกทีครับ Thinking that you have the power to make someone happy, that's a problem. การที่เราคิดว่าเรามีพลังอำนาจที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขนั้น เผินๆอาจจะฟังดูดี แต่ที่จริงแล้วไม่ healthy นะ เพราะไม่งั้นเราจะรู้สึกเราต้องแบกทุกอย่าง พอเราจะแบกทุกอย่างปั๊บเราก็ไม่กล้า say no ไม่กล้าขัดใจ และเรารู้สึกว่าเราต้อง please คนอื่นตลอดเวลาทำให้เขามีความสุขตลอดเวลา นั่นคือสิ่งที่เราทำได้และสิ่งที่เราต้องทำนะครับ อย่าไปคิดอย่างนั้น ไม่งั้นคุณจะไม่มีวันมีความสุขเองได้เลย และมันไม่มีใครที่สามารถจะมีความสุขพร้อมกันได้ทั้งหมดจริงๆเนาะ บางทีเนี่ยเราก็ต้องยอมว่ามันจะมีคนที่ไม่ happy กับเรื่องนี้ และนั่นก็อาจจะเป็นปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาของคุณนะครับ ข้อ สาม You apologize too often. เคยไหมพูดติดปากตลอดเลยว่า เฮ้ยขอโทษขอโทษ ขอโทษนะ เราผิดเอง ขออภัยต่างๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย อันหนึ่งที่คุณควรจะต้องนึกเอาไว้ก็คือ you don't have to be sorry for being you. การที่เราเป็นอย่างนี้เนี่ย เราไม่ต้องขอโทษ หรือว่าแจ้งออกมาว่าเป็นความผิดของเราก็ได้นะ เรามีสิทธิ์ที่จะเป็นแบบที่เราเป็น คิดแบบที่เราคิด ทำแบบที่เราทำ อันนี้เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคที่หลายคนข้ามไม่ได้ ก้าวข้ามไม่ได้จริงๆนะครับ แต่จริงๆนะ you don't have to be sorry for being you สำคัญมากๆครับ อันที่สี่เขาบอกว่า you feel burdened by the things you have to do. อันนี้เขาอธิบายง่ายๆว่า สมมติคุณลองดูแบบ to do list ของคุณ หรือว่าปฏิทินของคุณสิ ส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่คุณอยากทำเอง หรือเป็นสิ่งที่คุณคิดว่าคนอื่นคาดหวังให้คุณทำมากกว่ากัน ไม่ผิดที่เราต้องมีทั้งสองอย่างนะครับ ต้องมีทั้งสองอย่าง ถ้ามันมีแต่อย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นคือไม่ balance ทุกอย่างทำเพื่อตัวเองทั้งหมด ไม่มีอะไรทำให้คนอื่นเลย ก็ไม่ได้ไง แต่ถ้าสมมติเกิดทุกอย่างไม่มีอะไรเพื่อตัวคุณเองเลยทำแต่ให้กับคนอื่น ก็ไม่โอเคอีกนะครับ เพราะฉะนั้นพยายาม balance ตรงนี้นะฮะ ข้อ ห้า you can't say no ปัญหาระดับโลกของหลายคนมาก ปฏิเสธไม่เป็น แต่เขาบอกว่า you'll never reach your goals when you can't speak up for yourself. Speak up for yourself ก็คือลุกขึ้นมาพูดในสิ่งที่คุณต้องการ ลุกขึ้นมาปกป้องในสิ่งที่คุณควรต้องดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลประโยชน์เรื่องความรู้สึก หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณลุกขึ้นมาพูดเพื่อตัวคุณเองบ้างหรือเปล่า คนที่เป็น people pleaser จะไม่กล้า เพราะเขาจะรู้สึกว่ามันเป็นความเห็นแก่ตัวหรือเปล่า จะทำให้คนอื่นไม่แฮปปี้หรือเปล่า มันจะไม่แฟร์สำหรับคนอื่นหรือเปล่า แต่ประเด็นคือตรงนี้เลยเหมือนกันนะฮะ การที่คุณจะต้องดูแลตัวคุณเองบ้าง ไม่ได้แปลว่าคนอื่นจะต้องเสียเปรียบเสมอนะ เออ เพราะฉะนั้นลองแยกสองเรื่องนี้ออกจากกัน การพยายามจะเป็นคนแฟร์กับการที่ต้องดูแลตัวเองด้วย เป็นคนละเรื่องกันนะครับ อันที่หก you feel uncomfortable if someone is angry at you อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนก้าวข้ามไม่ได้อีกแล้ว ทนไม่ได้ถ้าจะรู้ว่ามีคนโกรธเราอยู่ หรือไม่พอใจ นั่นคือตรงข้ามกับ people pleaser ใช่ไหม people pleaser คือทุกคนต้องแฮปปี้ทุกคนต้องไม่มีใครไม่โอเคกับเราเลย ทุกคนต้องชอบเราต้องรักเรา นั่นคือ people pleaser ถูกไหมครับ แต่บางครั้งคุณต้องยอมเหมือนกันนะ ต้องนึกอย่างนี้ว่า just because someone is mad at you doesn't necessarily mean you did something wrong สองเรื่องที่ต้องแยกจากกันอีกแล้ว การที่มีใครบางคน โมโห โมโหเราหรือโกรธเราไม่พอใจเรา ไม่ได้แปลว่าเราทำอะไรผิดนะ คุณอย่าเอาคำว่าพยายามทำให้คนอื่นแฮปปี้กับทำในสิ่งที่ถูกต้องมารวมกัน เพราะบางครั้งมันเป็นคนละเรื่องจริงๆ คุณจำเป็นจะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องและในสิ่งที่คุณคิดว่ามันโอเค และต้องยอมให้คนอื่นไม่พอใจบ้างเหมือนกัน ต้องก้าวข้ามตรงนี้ให้ได้นะครับ ไม่งั้นคุณก็จะต้อง compromise value คุณตลอดเวลา compromise คือต้องประนีประนอมกับคุณค่าที่คุณคิดว่ามันใช่ ตลอดเวลา เพื่อแลกมากับการที่คนอื่นจะชอบคุณ หรือเพื่อแลกมากับความรู้สึกที่ว่าทุกคนแฮปปี้ซึ่งบางทีมันไม่ใช่สิ่งสำคัญอันดับหนึ่งในสถานการณ์ตรงนั้น ข้อ เจ็ด คือ you act like people around you คุณทำตัวเหมือนกับทุกคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ พยายามกลมกลืนว่างั้นเถอะ พยายามเป็นพวกเดียวกันว่างั้นเถอะ เขาบอกว่าถ้าคนที่เป็น people pleaser เนี่ย if they think it will help others to feel more comfortable in social situations เขาก็จะยอมทำตามนั้น ก็คืออะไรก็ตามที่ไม่ก่อให้เกิดความประดักประเดิดกระอักกระอ่วน หรือความไม่สบายเนื้อสบายตัวของใครเลยก็ตามที เขาจะพยายามทำตัวให้กลมกลืนหรือว่ายอมเสียสละ เพื่อให้ไม่เกิดคอนฟ lict อะไรเลย เขายกตัวอย่างอย่างนี้คือ people pleasers eat more when they think it will make other people happy.
เออ เคยว่าอ่ะอย่างสมมติง่ายๆเลย เวลาแบบไปกินข้าวรวมญาติหรืออะไรอย่างเงี้ย อาหารอาจจะไม่อร่อยไม่ถูกปากหรือเราอาจจะอิ่มแล้ว แต่เราก็ยอมกินเพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าเออคนนี้ happy ดีกับอาหาร คนนี้เจริญอาหารดีจัง ทุกคนมีความสุขไม่มีปัญหาอะไรเลย เออ people pleaser จะเลี่ยงปัญหาถ้าเขาเลี่ยงได้ แบบ at all cost อะไม่ว่าอะไรก็ตามที ที่จะทำให้เกิดปัญหาเขาจะเลี่ยงนะครับ ข้อ แปด คือ you need praise to feel good อันนี้สุดแสนจะ toxic และไม่ healthy ที่สุดในบรรดา สิบ ข้อนี้สำหรับผมนะ คือถ้าไม่มีคนชม คุณจะไม่รู้สึกดีกับตัวเองได้เลย โอ้โห อันนี้นี่เป็นบ่อเกิดของสารพัดปัญหาครับ ไม่ว่าจะเป็น self esteem ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความซึมเศร้าอารมณ์ดิ่งต่างๆ แล้วก็การที่จะไปไม่ถึงคุณค่าของตัวเองสักที ถ้าไม่มีคนอื่นชมให้ได้ยิน น่ากลัวนะ เขาบอกว่า if your self worth rests entirely on what others think about you, you only feel good when others show shower you with compliments. Shower with compliments ก็คือพร่างพรมคำชมให้กับเรา shower ก็คือแบบพรมแบบฝนตกลงมาใช่ไหมครับ น้ำฝักบัวไหลลงหัวพรั่งพรู คือคำชมต้องพรั่งพรูมาสู่หัวเรา เราถึงจะรู้สึกดีได้ อันนี้ไม่โอเคนะ ไม่โอเค คนอื่นเขาจะไม่อยู่กับเราตลอดเวลา แต่เราอยู่กับตัวเราเองตลอดเวลา เราต้องหัดชมตัวเองให้เป็น และต้องหัด confirm คุณค่าของตัวเราเองให้เป็น โดยไม่ต้องให้คนอื่นมายืนยันก็ได้นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่น่ากลัวมากๆ ข้อ เก้า คือ you go to great lengths to avoid conflict เหมือนกับข้อเมื่อกี้คือ go to great length ก็คือพยายามอย่างเต็มที่ไปไกลแค่ไหนก็ยอมไป เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในทุกรูปแบบ เขาบอกว่า avoiding conflict at all costs means you'll struggle to stand up for the things that you believe in or the people that you believe in อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องระวังแล้วก็เหมือนกับคนที่รู้ตัวว่าเป็น people pleaser ต้องบอกกับตัวเองเหมือนกันนะว่า นี่เรากำลังพยายามเลี่ยง conflict เพราะว่าเราเป็นคนแบบรักสันติภาพ หรือเราแค่ไม่อยากให้คนไม่ชอบเรา อืมลองถามตัวเองดีๆครับ ข้อ สิบ สุดท้ายเขาบอกว่า you don't admit when your feelings are hurt คุณจะไม่ยอมรับว่าตอนนี้เราเจ็บอยู่ความรู้สึกไม่โอเค เพราะกลัวคนจะรู้สึกไม่ดี ไม่ว่าเราจะรู้สึกโกรธอยู่ เศร้าอยู่ อับอาย ผิดหวัง หรืออะไรก็ตามทีที่มันกระทบกับอารมณ์เรา อาจจะเป็นสิ่งที่คนตรงหน้าเขาพูดหรือทำแต่เราไม่กล้าบอกว่าสิ่งที่เธอพูดหรือทำเนี่ย มันเฮิร์ตเรานะ ไม่กล้าบอก เพราะว่ากลัวมันจะเกิดความรู้สึกไม่ดี กลัวเขาจะรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง หรือกลัวเขาจะรู้สึกไม่ดีกับตัวเองจนมากระทบตัวเรา เพราะว่าเราจะรู้สึกไม่ดีกับคนที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีถูกไหมเออ เราก็เลยจะหลีกเลี่ยงแบบเต็มที่ไม่จะไม่ยอมรับว่าเฮ้ยเมื่อกี้ไม่โอเคว่ะหรือว่าเฮ้ยเราผิดหวังว่ะคำพูดที่มันเป็น negative เหล่านี้ จะไม่ไม่กล้าหลุดออกมาจากปากเลย แต่ถ้าสมมติเกิดมันเป็นแบบนี้ต่อไปครับ ทุกความสัมพันธ์ที่คุณมีมันก็จะ superficial หมดเลยนะ superficial มันคือผิวเผินหมดเลย เพราะว่าคนก็จะไม่สามารถสัมผัสเราได้ถึงตัวตนจริง ๆ อารมณ์จริง ๆ ที่เรามีหรือว่าเป็น เราก็จะไม่ไม่มีการเปิดใจให้กันและกัน เพราะมัวแต่รักษาความสัมพันธ์ว่าอย่างน้อยต้องชอบกันก่อน ต้องไม่ต้องไม่เกลียดกัน ต้องไม่รู้สึกแบบไม่โอเคกับคนนี้เลยสักนิดเดียว สรุปคือมันต้องบอกตัวเองให้ได้ว่า จริง ๆ การรู้สึกไม่โอเคมันก็โอเคนะ ต่อให้เป็นความรู้สึกที่จะมีกับคนที่ใกล้ชิดกับเรา หรือกับการที่คนอื่นจะมีความรู้สึกนี้กับเรา อย่าไปคิดว่าแค่ไม่พอใจจะแปลว่าเกลียดกันทั้งชาติ มันเป็นแค่โมเมนต์เดียวครับ เป็นแค่สถานการณ์เดียวที่ไม่เห็นด้วยกัน ที่ขัดใจกัน ที่เห็นไม่ตรงกันรู้สึกไม่ตรงกัน แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมัน fix ได้นะ ถ้ามีการพูดคุย ถ้ามีการให้เวลา ถ้ามีการ respect อารมณ์ของอีกคนหนึ่งซึ่งต่อให้มันลบ เราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาก็มีสิทธิ์รู้สึกอย่างนี้นะเว้ย และเราก็ต้องให้เครดิตคนตรงหน้าเราด้วยว่า เขาก็ต้อง respect อย่างเดียวกันกับเราด้วยครับ การที่เรารู้สึกไม่ดีเขาก็ต้อง respect ว่าเรารู้สึกไม่ดีอยู่ ไม่ได้แปลว่าเราจะเกลียดกัน เราแค่ยอมรับกันว่าตอนนี้ความรู้สึกของอีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไง นั่นคือสิ่งที่จะต้องไปทำงานกับตัวเองเยอะมากเหมือนกันนะถึงจะแบบทำให้ตัวเองเข้าใจสิ่งนี้จริง ๆ ได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือว่าคุณจะต้องมีความสตรองประมาณหนึ่งก่อนในตัวของคุณเอง ที่จะต้องกล้าถูกคนอื่นไม่พอใจบ้าง แล้วแล้วอย่าไปเอาคำนี้ไปผสมกันกับคำว่าเป็นคนไม่น่าคบ เป็นคนไม่น่ารัก และเราจะคบกันไม่ได้ มันเป็นคนละเรื่องกัน ต่อให้เป็นคนที่รักกันแทบตาย มันก็ต้องมีสิ่งที่แบบเห็นไม่ตรงกันเป็นเรื่องธรรมดานะครับเออถ้าสมมุติเกิดคุณสามารถเลาะไปทีละประเด็นได้ ความเป็น people pleaser ที่มันจะ toxic ในระยะยาวเนี่ย มันจะหายไป หรือมันจะน้อยลงนะครับ อย่างน้อยคุณเองจะมีความรู้สึกก่อนเลยว่า เฮ้ย ต่อให้เราไม่เป็นที่ชื่นชอบของทุกคนตลอดเวลา แต่เราเป็นที่ชื่นชอบของตัวเราเองตลอดเวลา และนั่นคือสิ่งที่คำว่า people pleaser ไม่สามารถให้เราได้จริงๆ ในระยะยาวครับ วันนี้มี ห้า อันที่ชอบเป็นพิเศษ เราก็อยากจะให้แบบท่องไว้เลย อันแรกครับ thinking you have the power to make someone happy is a problem. การคิดว่าเรามีพลังอำนาจที่จะสามารถดลบันดาลให้คนมีความสุข ได้ตลอดเวลาและได้ทันที ได้อย่างไม่มีข้อแม้ ความคิดนี้จะเป็นปัญหาตามมาแน่นอน Thinking you have the power to make people happy is a problem. อันที่สองครับ You don't have to be sorry for being you. อย่าขอโทษขอโพยกับความเป็นตัวของตัวเอง กับความคิดความอ่านการกระทำที่เรามั่นใจแล้วว่ามันดีและเป็นตัวเรา อย่าไปขอโทษขอโพยกับสิ่งนี้ตลอดเวลา You don't have to be sorry for being you. อันที่สามครับ You'll never reach your goals when you can't speak up for yourself. เราไปไม่ถึงสิ่งที่เราตั้งเป็นเป้าหมายได้แน่นอน ถ้าเราไม่รู้จักลุกขึ้นมา พูดในสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ หรือว่าปกป้องในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ You'll never reach your goals when you can't speak up for yourself. Just because someone is mad doesn't necessarily mean you did something wrong. แค่เขาโกรธหรือไม่พอใจ ไม่ได้แปลว่าคุณทำผิดเสมอไปนะครับ Just because someone is mad doesn't necessarily mean you did something wrong. และสุดท้ายครับ Avoiding conflict at all costs means you'll struggle to stand up for the things or people that you believe in. การหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ความไม่ลงรอยกัน ในทุกกรณีและหลีกเลี่ยงโดยทุกวิธีเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณจะต้องมีความยากลำบากในการยืนหยัดกับสิ่งที่คุณเชื่อหรือคนที่คุณเชื่อนะครับ Avoiding conflict at all costs means you'll struggle to stand up for the things or people that you believe in. และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรกมาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม ห้าพันห้าร้อยสิบเก้า คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับ อย่าลืมฝากติดตามรายการของเรานะครับ ทางทุกช่องทางที่คุณชอบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเป็นพอดแคสต์อย่างเดียวที่ Spotify ที่ Apple Podcast Google Podcast หรือว่า Podcast Player อะไรก็ตามที่คุณใช้ตามปกตินะครับ หรือว่าถ้าเกิดอยากจะได้ text อยากจะดูภาพประกอบไปด้วย หรือว่าอยากจะติดตามคอนเทนต์หลากหลายจาก The Standard ในช่องใหม่ที่เน้นเรื่องการพัฒนาภาษาอังกฤษโดยเฉพาะ แล้วก็มีรายการแบบ สอง ภาษาให้คุณได้ติดตามกันด้วยนะครับ ฝาก subscribe ที่ช่อง knd Studio โดย The Standard Podcast ด้วยนะครับ ผมบิ๊กบุญครับ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.